ยูทูบประเทศ ยูทูบ
โอ้มันจะยูทูบบอก
ติดตามไปเจ
เฮานะเฮ็ดสามสองแต่ว่าบ่ได้เอาลง
เหรอ
เออ จะซื้อชุติมูลทิตาสารพันเนี่ยก็ก็แบบภาษาไทยก็สองหนึ่งแบบภาษาอังกฤษก็สองหนึ่งชุติมูลทิตาภาษาเออนั่นนะฮะวันนี้ก็อ้อยทวีสิงห์ตอนนี้เฮายังใส่อยู่แต่ว่าแต่ว่าเฮาหันเฮาบ่ได้เอาหยังลง ตะกี้เอาคลิปร้องเพลงลงอยู่ที่ว่าเอาอ่ะแช่เอาของไอ้
อ้าว
วีแช่เออเองก็วีซิ่งอะนะ เออแช่ลงไป
นี่เรามาเจอยูทูบเบอร์หนึ่งเนี่ยเนี่ย
ฮะ
ยูทูบไอยูทูบเบอร์มือหนึ่งเนี่ยเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
มือโป ยังถ่ายเบื้องหลัง อยากให้ทุกคนเห็น
อันนี้เราเราไปไหนนะไปบ้านยาย
ให้ด้วยนะ
ไปบ้านยาย บ้านยายก็จะอยู่ในป่าในดงนะคะ เราต้องผ่านอะไรนะผ่าน
ดูทางเข้ามา
มรสุมไม่ไม่ไม่
บ้านคนมีไหม
โอ้ย
ไปถึงไหมเนี่ยดูดินทรายวะ
แต่ก่อนแต่กี่มาใกล้อ่อย
เฮ้ยมีนี่ด้วยหมา
มาใกล้อ่อยมายังยังมา
มีหมาด้วย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเลย
ครับเลย
มีหมาจิ้งจอกด้วย
ตะกี้มีสามสี่
อืม
เจอมนุษย์
ตัวคนนี้
ดูกูแลน
นั่นนั่นนั่นเนี่ยอีหลีไม่อีกละยังบอกมาเหรอ
ลุกลุกดีกว่ารีวิวหนูลุก
ระวังเด้อ
หมาจิ้งจอกเลย
หนูลุก
มาพี่ลุงมาพี่ก็ได้มา มาพี่มา
มันฝุ่นมันฝุ่น
พี่
โอ้ต้นไม้เพียบเลย
มาพี่ มาพี่แม่มามามาจับมา มันจะมันจะลงมันจะลงมานั่งเด็ก อ่า
นี่ไม่ทำอะไรไว้ปลูกมันเลย
ก็ยังมามามันจะไฟใกล้อ่อยมายางมาดิเป็นคนขับเนี่ยเป็นคนซ้อนมาสองตัวเนี่ยโอ้เกือบตาย
แลนนี้ แลนนี้จากกัน
ระวังมือนะลูกฟิว
หัวสีสันเนี่ยลูกหัวสีสันนี่นั่งนั่งนี่เออ
เรามือไป
โอ้ยภาษาให้จับก็บ่ได้โอ้ยอุ้มนะ
มันว่าอยู่เดี๋ยว
อุ้มเอา
เฮ้ยถ้า
ยังวันขุด
อุ้มนะ สวัสดีค่ะยูทูบเร็ว สวัสดีค่ะยูทูบ ฮะ บ่อุ้มภาษา ไม่อุ้ม
ได้อยู่กับแม่
มามามา
มันไงน่ะมันไงเอาแบบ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  จับไปดีได้ลูกเด้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โหทาง ทางเข้าบ้านเลย
เอาไอ้ยังว่าไอ้ยังเสียรถมา ไป
รถ
ไอ้
วันแรกแต่มึงเขา
ลายหมดแหละ
สวนยาง
มา
โอ้โหดูทางดิ
อันนี้ยังวันเดี๋ยวอาจมองคุณมัน
โอ้โหดูทางเข้าดิ ดูทางเข้าโอ้โห
ตอนนี้กำลัง กำลังหาทางขึ้นภูเขาฟูจินะคะ
อุโมงค์อุโมงค์ลอดอุโมงค์
อุโมงค์ต้นไม้
ระวังเด้อ
อุโมงค์อุโมงค์นี้ต้องหลบดีๆระวังมันดีตาโปค่ะ ตาโปแล้วไม่คุ้ม
ไปยืนระวังเด้อลูก
โอ้โหทางเข้าบ้านเหรอเนี่ย
ก้มลงก้มลงก้มลง
ระวังลูกกบหัวลูก
ลองปิดตาลูกหน่อยจอย
พ่อกิ่งไม้มันตกลง โอ้
ริว กลัวไหมเอ้า
ไม่ใช่จอยมันก็บอกหัวสิมาแล้วก็ยังว่าตัวพวกนี้จนอยากหัวคุยก็บอกบุญ ไอ้โมว่าฮอดไซล่ะ อะไรงงวะ เอ้าสรุปมาแล้วบ่เนี่ย บ่ได้ไปวะให้ยายจุกส่งเงินค่ารถไปอยู่วะ
ใคร
คอย บอกว่า
โอ้ดูทาง
ปันกันอยู่นั่นแหละ
เขาไปได้มันเป็นยัง
จะเข้าไปได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ เข้าถึงอยู่
เนี่ยรถบุกเบิกพี่วุฒิ
โอ้โห
แต่ว่าทาหนาฝนเขาบ่ได้มองนี้มันสิทางขาดได้เลยบุญ
น้ำน้ำมาเหรอ
น้ำเออเขาบ่ได้
เป็นทางน้ำเลยนะ
เออ
โอ้ยแต่กี่ไปโรงเรียนก็บอกบิวอันนี้เอานี่ละ ตอนเย็นก็ต้องปั่นมาพี่วุฒิตอนตอนเช้าก็ต้องรีบไปแบบเนี้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้าก็ไปทางนี้เที่ยวทางนี้
โอ้โหมันไม่อยู่หรอก
แต่โคตรไม่ชอบเลยมันชอบตัว ตัวแบบว่าชอบให้เราไล่มันนะเราก็ยิ่งกลัวเนาะกลัวผี
ซื้อระวังตาเด้อลูก
มันก็ไม่เข้ามาหรอกนี่มืด
ไปโรงเรียนก็ไปเนี่ยแหละปั่นจาก
ปะโป๊ก
ต้นไม้ ต้นไม้สวยมาก
โป๊ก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 
ต้นอะไร
อยากได้เอาไปฝากยาอยู่โอ้ยมือไอ้ตั้มไปดงอยู่
โป๊กว่ะ เก็บ เออไปเก็บลองมา
อันนี้ต้นอะไรวะเขาเรียกต้นอะไรเนี่ย
เออ
ก็บอกมาบอก
ที่มันเป็นเม็ดแล้วเขากินข้างในอร่อยนะอร่อยมากนะพี่วุฒิ
ทรงมันสวยมากเลย
สวย เดี๋ยวจะเก็บไอ้นี่ไปฝากยาย กลับไป
แต่ว่าค่ะเขาเป็นเก็บช่วงนั้นมันสิดีอยู่แต่ช่วงนี้บ่ฮู้ว่าเขาเก็บไว้บ่หรือยังพวกไอ้พวกไม่ยศแล้วเก็บเป็นค่าขาย
นี่เราลุยป่ามันเลยมันเนอะ
พูดบอกไว้เขาเห็น ว่าทางน้ำคือเยอะกูคักกว่านี้แล้วนะอันนี้ทางก่อทางน้ำอีก
จะว่าฝั่งคลองน่ากลัวงั้นกลัวอันนี้กูกลัวกว่า
ถึงแล้วถึงแล้ว
ง่าย
นู่นน่ะนะบ้าน
นี่แหละถึงเอาของมาให้แกเยอะเพราะอะไรให้แกอยู่ไกล โหดนะ
สามชาติด้วยนะ
แต่ไม่ได้ซื้อผลไม้มา
เป็นป่ายางนะกี่ไร่เนี่ย
ฮะ
กี่ไร่อะป่ายาง
จังหวะจังไร จังไรก็ โอ้อยากจักลองถามเราแต่ว่าถอนผม
เล่นตั้งแต่ยังหน่อย
แต่แน่งหน่อยมาปลูกใส่แล้วเดี๋ยวนี้
ตะกี้มาดูนะเจ๊
จุดใหญ่เออ
มันเล่นอยู่นี่ดู มามอเตอร์ไซค์นี่แหละ นั่นก็แม่เอาของมาให้ก็มาอ่ะผู้เดียว ย่างค่ะบัดนี้ กลัว
จอดตัวนี้ก็ได้มั้งลูกพี่ จะกลับรถยังไง
แล้วค่อยกลับ
อ้าย
ขายมาวะ อย่า
เออเราเอง
อุ้มเอาลูกไปนะระวังหมาหมามันเยอะ
ไปหาไม่อุบ เนี่ย
ไปเจ็บลัง บ่ต้องว่าเราเจ้าจะดีอ้าวอ้ายอ้าย
ลูกหลาน
อ้าย
เดินตัวปิวเลย
ไม่ไม่ไม่ก็ผีก้อย
มาอาศัยมาดิ ไม่เราอะ เอาอีบอลรถของเล่น
ว้าว
มีนม
ว่าหรอ
อะไรเนี่ย กะหล่ำ
สตรอเบอรี่
เอาโทรศัพท์แม่มานั่งนี่ล่ะ
ขนม
นมหมก
เอาโทรศัพท์มาทำมีคนโทรมานะ
หืม
เอาโทรศัพท์
หนูจะเดินเหรอ เดินไหม
มานะลูกไม่เอา แม่เดี๋ยวหนูกินนมให้ก็ได้พี่อุ้มลูก วันนี้เราจะมากรีดยางกัน
เป็นหัวควร
พี่เขานะเราจะมากรีดยาง
อ่ะลองวิ่งกับพี่แล้ว
วิ่งไหม วิ่งกับพี่ไหม
อุ้ยหมาหมาอยู่ปุ่นค่ะ
พี่ชยุทธก็ไม่กลัวฮะ
สวัสดีจ้า
เอากล้องไม่ได้เอามา
แล้วเนี่ยมึงผู้ใดวะรอเดี๋ยวค่อยมา
สวัสดีครับ สวัสดีจ้านะ
อุ้ยลูกหลานอีแม่ข่อยมา ลูกข่อยมาตัวนี้
<laughs>
แม่งขึ้นหอนอุ้ยนี่บอก
ว่าเดี๋ยว
อ่ะอุ้มหน่อยให้ยายอุ้มหน่อยลูก
มันก็คืออีนางแท้ ลูกมึงแม่อุ้มมึง
<laughs>
โอ้
อุ้มให้ยายอุ้มหน่อยลูก
ยยาก ไปยาก อุ้ย อุ้ยแม่ละหลง จะมันมันขาดแห้งกระเดะ แม่ก็มันจะหาหยาเลยเว้ย
บ่แม่นว่าบ่แม่นว่ามันหยานหมาหมาที่หยานมัน
เวลาโคกพี่อาดอกลูกพี่อาสาร
สวัสดีครับ
โคกหลาย
สวัสดีจ้านะลูก
บ่ได้ย่างบ่ได้ย่างย่างบ่ได้คือเก่า
สาวหลายนะหัน มัมหัน เออก็พี่ใหญ่คนนี้ แม่ก็มาจะหาหยากันนั่งคุยกัน
ฉันเดินลูก
ไม่ใช่ว่าเล่นบ่
อึ๊บซ่า
ยายอยากกินข้าวแรง
นอนจะใช้อยู่ที่บ่
รีวิวอ่ะ คุณนะลูก
จะมันโคกเมื่อวาน
บ่ได้เห็นหน้าจักเที่ย
มานั่งพี่
อืม
ไฟไฟฟ้าเข้าไม่ถึงใช่ไหมจอย
ไม่ไม่
นี่เราแม่เอาไฟแดดเขาพี่
โอ้ไฟแดดเหรอแม่
เออ
เขาเรียกอะไรนะ
เอาไฟแดดเขาอุ้ย
ผู้ใดล่ะอยู่นำ
โอ้
มาขึ้นมาถึงแก่พี่ลูก
เอามา
นั่งนั่งนั่ง
ไอ้ส่งเลยครับ
ไปหาแม่ไป
โอ้สมขากเฉย
เห็นกันกันอยู่
เอ้ยลูกข่อยอุ้ยแม่แหงวัตหาหยาแหงอยู่เลย เอ้ยหุ่น
ก็เป็นยังเขาก็ไม่ได้อาบน้ำแต่มื้อเช้าแล้ว
อืม
กอดพ่อใหญ่ได้แม่หันสิได้กอด
สวัสดีจ้ายัง สวัสดีจ้ายัง
มาแล้วไปวาง
ผู้เดียวหลาย
สวัสดีจ้าก่อน
แตงไว้ วางแตงก่อนหวัดดีก่อนหวัดดีก่อน
กอดพ่อใหญ่ได้แม่หันแล้วนะ
รู้มาหัวเธอเมื่อไรล่ะ
ว่าหอดวันเสาร์วันแข็ง
ฮะ
เอ้าแม่ก็มา
เพิ่นว่า
ก็บุญสาร
ๆนั่นละเคยโทรหาอยู่
เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้มา
เคยตัวเขา
เพิ่นเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นตัวข่อย
เมื่อคืนมันก็อันอันไอ
ตัวอย่าง
ตัวว่าบ่ได้มาพวกนี้เพิ่นถามว่ามาหอดไซเพิ่นนะ
ตัวว่าบ่ได้มาเพิ่นมาพ้อพอดี
อืม
ข่อยบอกว่าบ่ได้มาเขาว่า
อันเมื่อคืนสี่ทุ่มมันก็ยังกวนเฮาเซ้ยเลยเพิ่นว่าอันบ่เชื่อบอกเพิ่นนะ
อืม โอ้ยอีนางคือบ่บอกให้ฟัง
บ่มีไผหัวมา
หืมไม่ฮู้
ไผฮู้
โอ้ย
<laughs>
ตัวเขา
ไม่มีการเล่นเฟซอันบ่เชื่อบ่เจ๊เพิ่นว่าเมื่อคืนสี่ทุ่มมันยังเล่นอยู่
ยังติดตาม
บ่เชื่อแล้วว่าอย่ามาตัวว่าจะใส่มาอีหลี
พ่อคน คนให้หักกับพ่อคนตัว ยังเลยลู คืออีนางจุกเนาะ
ยังคือเก่าอยู่ บ่อ้วนบ่จ่อย
อีหยังคือไปคือแม่ใหญ่ลูกหล่ะ อือ
ตาสันเดียว
อือ
คือกันกับแม่
อ้วนบ่จ้อยแล้วต้องคนคนหมู
แต่ว่าส่งนาน่ะคือพอ
มาขาดตัว
นา
สวัสดีจ้ายาย
มีอะไรบ้างเอามาให้ยายมาให้ ไม่บอก
บ่ได้ซื้อผลไม้มาหลาย
นี่ลูกหมออ้อยนั่นลูกหมอหม่ำ
ขายของดีแม่ก็เบิ่งแต่แต่ผู้จับ
ขายดีอยู่ช่วง
อีหม่ำเขาอยู่ได้นี่ว่ะ
เบิ่งอีหยังนั่นนี่
โทรศัพท์
ลูกเขาอยู่ได้นี่เขาว่า
กูไปเที่ยวให้ยายกูไปเที่ยว
ความกลัวมานำ
ปวดขา
แม่
พอไปหาไปเบิ่งใหม่ใหม่
แม่อันลูก
ไปเบิ่งแน่บ่บ่จัก
แม่ก็มาสวยๆแล้วก็บุญจัน
เออข่อยถามเพิ่นอยู่ข่อย
บ่ายแล้วเรามาบ่ายแล้ว
ถามอีแม่ว่าอันเห็นไอ้หมูมันเอารูปลงในเฟซข่อยว่าเอ้าแม่ยายก็ไปติ
รีวิวตอดโดนยายด้วย
ไปเพิ่นว่า เอาตีว่าก็เลยว่าก็มาแล่นเอาของ
นี่ยังเถียงกับมุนบ่ล่ะสมอง
อืม
เถียงเรื่อง
มัน
คือปลาเนี่ย
บ่ได้ว่าได้ยินแม่เพิ่นว่าอยู่เพิ่นว่าแม่ยายไปหาช่วงนั้นมาเขาบอกไปใส่ นี่ก็บ่ได้ไปเจียงเพิ่นบ่ายได้มามื้อแรงก่อน
ไปไปนั่ง
ยังไง
แต่บ่ได้อันนี้ดอกแม่บ่ได้ขายของมาสิบกว่ามื้อ
เบิ่งแต่การ์ตูนเบิ่งแต่โทรศัพท์
ไปซื้อหมูดำมา ก็เลยมาถาตัดไม้ก็เลยมันนี่มาอยู่บ้าน
แข็งแรงอยู่เนาะ
แม่เบิ่งคนอยู่เพราะว่ามันเก่าบ่อยู่โทรทัศน์
เฮ้ยก็จะมาตายไปนะ
พอพอมันคือหลานมาเถอะขอเพราะว่าอยู่ในโทรทัศน์ค่ะ
อ้วนอยู่ไหม
อืออุ้ยบ่จักเนาะเว้ย อิหยังคือผู้ใหญ่
มาสาเท่าเมื่อกันว่าอ้วน
กลัวแม่อื้อ คือโหดคือเหลียถึงนางอ่อยยังว่าบ่อ้วนแม่
โอ้ยนี่พร้อมลง
ก็คืนคือกันล่ะนี่
บ้านขาแม่มันคือ
เอาไอ้ก็เขาก็ซิ่มทุกหมอเนาะแล้วซิมไปซิมมามันก็บ่ได้กินข้าวดอกแต่ว่ามันเหมือนอิ่มเลย มันซิมดูหลาย
เอาว่าแนวหมูรถเฟยมา
ยานี่เว่าเป็นเนาะแต่คือบ่ปาก
โอ้ยสิว่าเว้าเป็นนี่ถามถามมันเบิ่งแน่นี่
อืม
ได้จะลูก
เออไรนี้อยู่แหละรำคาญ
เออ